แล้วก็จัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมทุกปี รวมแล้วเป็นปีที่ 13 ปีที่ผ่านมา คือในเดือนพฤษภา ในเดือนกุมภาของทุกปี คือจะมีการปฏิบัติธรรมประมาณกลางเดือนและปลายเดือน คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามตารางของวัดพิโสภาราม เพราะว่า วัดสว่างอารมณ์บ้านนาขนานี้เป็น สำนักปฏิบัติธรรมเครือข่ายของวัดพิโสภารามตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปริจยากร กับผมอาตมาภาพก็ได้อยู่วัดพิษมา 13 ปี และก็ออกมาปฏิบัติ ศาสนกิจที่วัดบ้านนาขนันสว่างอารมณ์แห่งนี้เป็นระยะเวลา 13 ปี แล้วก็จัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมทุกปี ปีละครั้งที่เป็นงานปริวัติกรรม เป็นเวลา 9 คืน 10 วันที่ปฏิบัติธรรมนั้น ก็มีผู้มาปฏิบัติร่วมบางปีก็ 300 บางปีก็ 200 ขึ้นอยู่กับ เหตุการณ์ บ้านเมือง และในการปฏิบัติธรรมนี้ก็จะยังปฏิบัติธรรมไปทุกปี เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรตลอดถึงพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม ตามเจตนาความปรารถนาของทุกคน และตรงนี้ก็ยังเป็นสำนักเรียน บาลีนักธรรม และก็เรียนปริยัติสามัญม.1 ถึงม.6 ชื่อโรงเรียนศรีสุตาวิทยา มีนักเรียนอยู่ 122 รูป แล้วก็มีคณะครูอาจารย์ดูแลประมาณเกือบ 20 คน ก็เป็นการพัฒนาทั้งด้านการปฏิบัติและด้านการศึกษา เพื่อจะได้เป็นการผลิตบุคลากรทางศาสนา และก็เป็นการสร้างสาธารณทายาทให้มีให้เกิดขึ้นในสังคมชาวพุทธและก็สังคมไทยในโอกาสต่อไปสำหรับในส่วนการศึกษาของวัดบ้านนาขนันสว่างอารมณ์ ก็จะมีการเปิดเรียนเปิดสอนปริยัติสามัญม.1 ถึงม.6 ซึ่งสังกัดสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกัน ทีนี้ในการบริหารงานนั้นก็มีทั้งพระทั้งโยมมาเป็นครูและผู้บริหาร มีเฉพาะสามเณรพระที่มาเรียนม.1 ถึงม.6 จบป.6 มาแล้วก็มาศึกษาต่อที่นี่ เรียนนักธรรมบาลีได้แล้วก็ยังมีโอกาสศึกษาต่อม.1 ถึงม.6 ถ้าว่าจบม.6 แล้วจะศึกษาต่อ ก็ยังเป็นศูนย์ศึกษาปริญญาตรีโทเอกของมหาวิทยาลัย UMKC รัฐฟลอริดา ไว้บริการผู้ที่สนใจศึกษาในระดับอุดมศึกษา ก็บริหารงานแบบครบวงจร เพื่ออำนวยความสะดวกพระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาเล่าเรียนในเขตอำเภอเขมราฐแห่งนี้ และโรงเรียนนั้นก็ยัง ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์อำเภอเขมราฐเป็นคณะกรรมการเป็นผู้อุปถัมภ์เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในการบริหารงาน ส่วนตรง ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ก็วางแผนไว้ว่าอนาคตจะเป็นสถานที่ ลานธรรมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่มากราบไหว้สักการะบูชา ที่เป็น พระ รวยเร็วทันใจศรีวิชัยชัยโยที่สร้างเมื่อวันที่
ผู้การทางด่วน
15 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะได้ใช้เป็น พระประจำวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตต่อไป และตรงนี้ก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทั้งงานราชงานหลวง สาธุชนทั้งหลายมาใช้สถานีตรงนี้ได้ ก็อยากเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้ามีโอกาสเวลามาแวะเยี่ยม เพื่อจะได้มาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็จะได้เป็นสถานที่ที่รองรับผู้คนไปมาศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไปจริงๆส่วนตรง ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ก็วางแผนไว้ว่าอนาคตจะเป็นสถานที่ ลานธรรมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่มากราบไหว้สักการะบูชา ที่เป็น พระ รวยเร็วทันใจศรีวิชัยชัยโยที่สร้างเมื่อวันที่
ผู้การทางด่วน
15 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะได้ใช้เป็น พระประจำวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตต่อไป และตรงนี้ก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทั้งงานราชงานหลวง สาธุชนทั้งหลายมาใช้สถานีตรงนี้ได้ ก็อยากเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้ามีโอกาสเวลามาแวะเยี่ยม เพื่อจะได้มาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็จะได้เป็นสถานที่ที่รองรับผู้คนไปมาศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไปจริงๆส่วนตรง ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ก็วางแผนไว้ว่าอนาคตจะเป็นสถานที่ ลานธรรมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่มากราบไหว้สักการะบูชา ที่เป็น พระ รวยเร็วทันใจศรีวิชัยชัยโยที่สร้างเมื่อวันที่
ผู้การทางด่วน
15 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะได้ใช้เป็น พระประจำวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตต่อไป และตรงนี้ก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทั้งงานราชงานหลวง สาธุชนทั้งหลายมาใช้สถานีตรงนี้ได้ ก็อยากเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้ามีโอกาสเวลามาแวะเยี่ยม เพื่อจะได้มาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็จะได้เป็นสถานที่ที่รองรับผู้คนไปมาศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไปจริงๆส่วนตรง ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ก็วางแผนไว้ว่าอนาคตจะเป็นสถานที่ ลานธรรมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่มากราบไหว้สักการะบูชา ที่เป็น พระ รวยเร็วทันใจศรีวิชัยชัยโยที่สร้างเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะได้ใช้เป็น พระประจำวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตต่อไป และตรงนี้ก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทั้งงานราชงานหลวง สาธุชนทั้งหลายมาใช้สถานีตรงนี้ได้ ก็อยากเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้ามีโอกาสเวลามาแวะเยี่ยม เพื่อจะได้มาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็จะได้เป็นสถานที่ที่รองรับผู้คนไปมาศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไป